ความน่ากลัวของโรคโควิดที่ฆ่าชีวิตหลายล้านคน มันยังแอบแฝงด้วยความเกลียดชัง ความน่ารังเกียจของผู้ติดเชื้อ หรือแม้ผู้ที่ต้องกักตัว ซึ่งอาจจะถูกเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน ชุมชนรอบข้างรังเกียจ รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ถูกตั้งแง่เรื่องความปลอดภัย บางพื้นที่ในประเทศเรา วัดบางวัดก็ไม่รับเผาศพผู้ติดเชื้อ เมื่อความหวั่นเกรงกลัวตายเข้ามาใกล้ ความเมตตาก็ไม่เหลืออีกต่อไป สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการเล่าหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า กักผวาล่อมาเชือด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วไปติดตามพวกเราได้ที่ Instagram FB Movie ขัดใจหรือเปล่าเวลาดูคลิปแล้วมีโฆษณาคั่นเราเลยมีบริการ YouTube Premium มาแนะนำกับของดีราคาเด็ดวารุพรีเมียม มีหลายแพ็กเกจให้เลือกช็อป เริ่มต้นที่ 1 เดือนเพียงแค่ 79 บาท ยิ่งซื้อนานราคายิ่งสบายกระเป๋า บริการทุกระดับประทับใจ ถูกลิขสิทธิ์ของแท้ ดูแลตลอดอายุการใช้งาน กับวารุพรีเมียม ถ้าหากสนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นมาบนหน้าจอได้เลยเปิดเรื่องราวมาที่พ่อหนุ่มไทเลอร์ที่เดินทางมายังซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อรวบรวมสิ่งของอาหารมากักตุนในยามที่ทรัพยากรขาดแคลนทิชชู่เป็นสิ่งที่หายากเหลืออันสุดท้ายเขาก็ยอมสละให้กับผู้หญิงที่มากับเด็กบ่งบอกว่าเขาเป็นคนใจดี แต่นั่นก็ทำให้เขาเครียดเพราะทุกก้าวย่างที่ต้องเดินไปล้วนแต่เสี่ยงภัยผู้คนต้องเว้นระยะห่างสวมแมสกันอยู่ตลอดในตอนนั้นเขาได้รับข้อความจากบุคคลปริศนาว่าให้ไทเลอร์นายอยากปาร์ตี้ไหมไทเลอร์ก็ตอบกลับไปว่าแกเป็นใคร ทักฉันมาทำไม แกต้องการอะไร บุคคลปริศนาก็ส่งข้อความกลับมา ว่าเราจะรับปาร์ตี้เฉพาะคนที่ปลอดโควิด นายได้ test บ้างหรือยัง ไทเลอร์ก็งง ได้ถามตอบย้ำว่าแกเป็นใครวะ ก่อนจะเดินเลือกช็อปสินค้าต่อ ระหว่างที่ต่อคิวยาวเหยียดเพราะต้องเว้นระยะห่าง 6 เมตร ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับรูปที่แนบมา นั่นคือรูปเขาจากด้านหลัง และเชยชมว่าตูดแกสวยดีนะ ไทเลอร์เลยหวาดระแวง ว่าใครกันที่มาแอบถ่ายรูปด้านหลังเนี่ย ออกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาก็เดินทางขึ้นรถ เขาก็เปิดประตูรถเมื่อนั่งได้ไม่กี่วิโทรศัพท์ก็ได้ดัง เลยถามกลับไปว่าแกเป็นใครวะ ฝั่งนาย stalker สารเลว ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไอ้เวรเอ้ย ก่อนที่เขาจะตัดสายไป และเดินทางกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ซึ่งตอนนี้ใครต่อใคร ก็เน้นย้ำเรื่องการใส่แมส และเมื่อเขาได้ถึงที่ห้อง ก็เอาข้าวของที่ซื้อมาจัดแจง เข้าสู่ห้องครัว โดยที่หารู้ไม่ว่าณเสี้ยววินาทีนั้นมีใครบางคนได้บุกเข้ามาในห้อง ไทเลอร์รู้สึกตัวอีกที ก็เห็นว่าประตูห้องเปิดออก ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาได้ปิดมันอย่างสนิทจู่ๆทีวีในห้องก็ถูกเปิดออก ไทเลอร์เริ่มสอดสายตาไปยังรอบข้าง ก่อนที่ไอ้โม่งปริศนาจะบุกมาทำร้ายเขา แล้วมันก็มีมีดมาด้วย ไทเลอร์พยายามต่อสู้เต็มที่ด้วยกำลังทั้งหมดที่เขามี แต่ด้วยอาวุธที่เขาไม่พร้อมทำให้โดนแทงที่มือ เขาเลยจำเป็นต้องหลบซ่อนตัวอีกห้อง เอาผ้ามาพันแผล คว้าอาวุธอย่างไม้เบสบอลพร้อมประจันหน้าและเปิดประตูออกไปยังห้องโถงซึ่งไอ้โม่งคนนั้นก็ได้หายตัวไปจากห้องเขาแล้วเขาก็ออกไปดูหน้าห้องเพื่อความมั่นใจหันซ้ายขวาก็ไม่เจอใครแต่แล้วเสี้ยววินาทีนั้นไอ้โม่งปริศนาก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบาดคอเขาภายในพริบตาซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนั่นก็เพราะว่าตัวหลักที่ดำเนินเรื่องอย่างปาร์เกอร์และมิรีกำลังจะไปกักตัวกันเพราะว่ามหาลัยของพวกเธอเป็นจุดสุ่มเสี่ยงการแพร่ระบาดในขณะที่มิรีเตรียมตัวเต็มที่ปาร์เกอร์ก็ยังชิลเดินหน้าตาเฉยไม่สวมแมสเซลฟี่โพสต์ลงอินสตาแกรมว่ามุ่งหน้าสู่ทะเลสาบเพื่อซ่อนตัวจากโรคร้ายแฮชแท็กไม่มีโรงเรียนแฮชแท็กไม่มีโรคระบาดในตอนนั้นมีรีก็ได้เดินมาและถามไถ่เธอว่าทำไมไม่สวมหน้ากากปาร์เกอร์ก็บอกว่าชิลหน่อยเรากำลังจะไปพักผ่อนกันนะมีรีก็เน้นย้ำว่าเราไปกักตัวต่างหากล่ะถ้ายังอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องใส่หน้ากากปาร์เกอร์ก็บอกว่าชิลหน่อยกักตัวก็กักตัวแต่เราจะสนุกกันไม่ได้หรือไงมีรีก็หัวเราะตามก่อนจะออกเดินทางไปยังบ้านพักตากอากาศของครอบครัวปาร์เกอร์ซึ่งพวกเขาเคยคิดจะปล่อยเช่าแต่ทางครอบครัวนั้นห่วงว่าผู้เช่าจะทำมันเสียทั้งที่ครอบครัวของพวกเธอมาที่นี่ปีละไม่เกิน2ครั้งก็ตามซึ่งก็เป็นบ้านที่หรูหรามีราคาทุกอย่างเพียบพร้อมให้อยู่แล้วมันก็เหมาะกับการกักตัวมากด้วยเพราะว่าบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดน่าจะห่างไปอีก2ไมล์ปลอดภัยจากโรคร้ายไม่มีใครมาข้องเกี่ยวเจอมุมดีๆปาร์เกอร์ก็ไม่ลืมที่จะโพสต์เช็คอินและอวดมันในโลกโซเชียลในตอนนั้นในระหว่างที่ทั้งสองกำลังจัดข้าวของปาร์เกอร์ก็ได้รับข้อความจากบุคคลปริศนาถามว่าสนุกไหมเธอก็ตอบกลับไปว่า Who is this แกเป็นใครปาร์เกอร์ไม่อยากสนใจเพราะตอนนี้กำลังชิลได้เวลาเปลี่ยนชุดไปอาบแดดแล้วซึ่งทั้งสองก็ enjoy กันมากในตอนนั้นข้อความประหลาดก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งว่าโดดน้ำสนุกจังเลยนะมีรีเห็นเธอมัวแต่เล่นโทรศัพท์เลยถามปาร์เกอร์ว่าไม่ต้องเช็คอินทุกจุดก็ได้ปาร์เกอร์ก็บอกว่ามีข้อความประหลาดส่งมาอย่างกับรู้ว่าฉันอยู่ไหนมีรีก็ตอบว่าต้องรู้อยู่แล้วสิก็เธอไม่เคยพักโพสต์บ้างเลยแบบนี้มันน่ากลัวนะปาร์เกอร์ซึ่งทั้งสองก็ได้วางโทรศัพท์ก่อนจะเล่นน้ำอย่างหนำใจเมื่อกลับเข้าบ้านมาปาร์เกอร์ก็สังเกตเห็นว่าประตูหน้าบ้านมันถูกเปิดออกหรือว่าเธอน่าจะลืมเอาไว้จนค่ำคืนนั้นได้มาเยือนทั้งสองก็ดื่มกันอย่างสังสรรค์เปิดเพลงเพื่อกล่อมเกลาในขณะที่โลกภายนอกกำลังวุ่นวายกับเชื้อที่แพร่ระบาดอย่างมากมายข่าวก็ออกทุกช่องทางทีวีไม่นานจู่ๆรถปริศนาก็ได้มาจอดหน้าบ้านทั้งสองก็เอะใจว่าใครจะมาในยามวิกาลปาร์เกอร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรามั้งพ่อกับแม่น่าจะส่งเขามาดูเราด้วยความเป็นห่วงแม่ฉันเป็นคนขี้ระแวงนะแต่เมื่อตะโกนถามไปว่าใคร เจ้านั่นก็ไม่ตอบและทั้งปาร์เกอร์และมีรีก็ไม่เคยเห็นรถคันนี้มาก่อนเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองคนปาร์เกอร์เลยบอกให้มีรีไปเอามีดในครัวซึ่งปาร์เกอร์จะออกไปเผชิญหน้าเองแต่เมื่อเปิดประตูหน้าเพื่อมองหาว่าใครเป็นคนมาก็ไม่เจอใครใดๆเลยจนกระทั่งจู่ๆเสียงแง้มันก็ดังมาจากด้านหลังเมื่อปาร์เกอร์เหลียวหลังไปมองก็ร้องกรี๊ดกับชายที่เข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนั่นก็คือดีเจคนที่ปาร์เกอร์คุยอยู่ก็เลยบ่นไปยกใหญ่ว่ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเรียกไปก็ไม่ตอบดีเจก็ตอบว่าโทษทีพอดีคุยโทรศัพท์อยู่ซึ่งเขากำลังคุยธุระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องฝึกงานของเขาเลยตอบพวกเธอไม่ได้แล้วนี่ดีเจจะมาทำไมดีเจก็บอกว่าตามมาง้อแฟนไงปาร์เกอร์ก็ตอบว่าไม่เอ็งไม่ใช่แฟนฉันด้วยซ้ำดีเจก็กล่าวขอโทษไม่คิดว่ามีรีจะอยู่ด้วยนึกว่าปาร์เกอร์กักตัวอยู่คนเดียวสองสาวโคตรไม่พอใจกับการมาแบบนี้เลยซึ่งดีเจถามว่าเอาไงดีล่ะฉันอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลจะให้กลับตอนนี้มันก็น่ากลัวขออยู่ด้วยคนได้ไหมล่ะขอแค่คืนเดียวปาร์เกอร์ก็หันไปถามมีรีมีรีก็ตอบว่าได้ตราบใดที่นายรักษามาตรการอยู่ห่างกัน6 เมตรและสวมหน้ากากทุกครั้งที่เข้าใกล้หลังจากนั้นทั้งหมดก็ไปที่ห้องครัวทำอาหารกินด้วยกันบรรยากาศมันก็เคลิบเคลิ้มดีเจมาเนี่ยเพราะมีจุดประสงค์แต่ไม่คิดว่ามีรีจะอยู่ด้วยหลังจากนั้นทั้ง3ก็ไปนั่งผิงไฟนอกบ้านดีเจเขาก็มีของดีมาด้วยเราแค่จุดและก็วนส่งต่อให้ปาร์เกอร์ปาร์เกอร์ก็ไม่ปฏิเสธแต่มีรีก็ย้ำเตือนว่าการทำแบบนั้นน่ะมันจะเป็นการแพร่เชื้อนะเธอเลยขอตัวใหม่จะไม่ยอมดุดปุ้นรอยปากคนอื่นแน่นอนเมื่อควันเข้าปอดบรรยากาศมันก็เลื่อนลื่นไหลทุกอย่างก็ enjoy จนมีรีไม่ไหวแล้วขอไปนั่งเอนกายก่อนเหลือแค่ปาร์เกอร์กับดีเจที่ดีเจอยากคุยด้วยเรื่องวิดีโอที่ปาร์เกอร์ได้โพสต์ว่าไปจูบกับผู้ชายในปาร์ตี้ปาร์เกอร์ก็พยายามย้ำเตือนว่าความสัมพันธ์เรามันยังไม่เรียกว่าแฟนด้วยซ้ำเธอจะหึงทำไมปาร์เกอร์พยายามเฉยใจกับความสัมพันธ์ที่ดีเจให้มาแต่ดีเจก็พยายามถามว่าเบนจี้ที่เธอจูบได้รู้จักมันไหมปาร์เกอร์ก็ตอบว่าไม่รู้หรอกฉันก็แค่ไปปาร์ตี้บรรยากาศมันพาไปใครก็จูบกันได้ปะวะดีเจอยากถามเรื่องความสัมพันธ์แต่ปาร์เกอร์ก็เลี่ยงจนทั้งสองพูดคุยกันเดินไปจนดีเจเครียดเลยขอพิสูจน์อากาศหายใจเขากำลังจะจุดอีกม้วนโดยที่หารู้ไหมว่านอกบ้านมีไอ้โม่งชุดดำกำลังจ้องมองเขาอยู่การถกเถียงเมื่อกี้ก็ทำให้มิรีตื่นมีรีก็บอกปาร์เกอร์ว่าดีเจเขามาตามตื้อเธอขนาดนี้บ่งบอกว่าเขารักเธอจริงไม่งั้นเขาคงไม่หึงไม่หวงจนต้องเดินทางตั้งไกลเพื่อมาถามเธอถึงนี่หรอกสองสาวปรึกษากันเรื่องความสัมพันธ์นี้โดยที่ทั้งสองก็หารู้ไม่ว่าไอ้โม่งชุดดำนั้นได้มาแฝงตัวอยู่ในบ้านแล้วทั้งสองกำลังจะลากันเข้านอนปาร์เกอร์ก็ออกมาจากห้องของมิรีที่อยู่ชั้นล่างเห็นดีเจเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟาเธอก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวโดยที่ข้างหลังเธอนั้นมีใครบางคนเดินขึ้นบันไดขึ้นไป ก่อนที่ปาร์เกอร์จะเดินขึ้นห้องเพื่อหลับไหลในตอนนั้นไอ้โม่คนร้ายก็ได้ย่องมาหาเธอยามวิกาลดีเจได้สะดุ้งตื่นเหมือนได้ยินเสียงคนเดินเลยเรียกหาปาร์เกอร์แต่ก็ไม่ตอบพยายามมองหาโทรศัพท์ก็ไม่เจอนั่นก็เพราะว่าคนร้ายตอนนี้มันได้แอบแฝงตัวเพื่อมาแอบขโมยโทรศัพท์ของพวกเขารวมถึงของพาร์เกอร์ที่อยู่ข้างเตียงด้วยดีเจเองก็พยายามหาโทรศัพท์ของเขาไม่ว่าจะบนโซฟาใต้หมอนก็ไม่เจอแล้วจู่ๆเสียงเพลงก็ได้ดังนั่นทำให้ปาร์เกอร์ที่เพิ่งหลับต้องลุกขึ้นมาถามดีเจว่าเปิดเพลงเพื่ออะไรเธอทั้งเซ็งทั้งง่วงกว่าจะหลับได้ก็ยากแล้วยังมาโดนปลุกแบบนี้ไม่ทันจะเรียกหาดีเจดีเจก็โผล่มาหุบปากเธอเสียก่อนดีเจบอกว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านระวังตัวไว้โทรศัพท์ฉันหายไปของเธอล่ะปาร์เกอร์ก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันดีเจเลยให้กุญแจรถให้กับปาร์เกอร์บอกว่าไปรอในรถซึ่งปาร์เกอร์ก็รีบวิ่งหนีไปปีนจากชั้น2ลงมาด้านล่างกำลังจะขึ้นรถแต่สายตาก็เห็นว่าเพื่อนกำลังนอนหลับเลยเรียกให้เพื่อนตื่นนั่นก็เพราะว่าไอ้โม่งชุดดำกำลังย่องมาทำร้ายเพื่อนเสียงร้องของปาร์เกอร์ปลุกให้มิรีตื่นทำให้เธอสามารถตั้งสติหลบใบมีดที่มาทิ่มแทงเธอได้ดีเจเข้ามาต่อสู้กับคนร้ายเพื่อเปิดโอกาสให้มิรีได้หนีปาร์เกอร์ก็รีบขึ้นรถรอให้มิรีและคนที่เหลือเข้ามาตอนนี้ดีเจกำลังย่ำแย่เพราะเขาเองถึงแม้ร่างกายจะกำยำแต่ด้วยอาวุธที่มีน้อยกว่าก็ทำได้แค่ปัดป้องใบมีดที่พยายามทิ่มแทงมาสุดท้ายมิรีก็มาขึ้นรถกับปาร์เกอร์ได้สตาร์ทเครื่องรอเลยและก็ได้แต่ภาวนาว่าดีเจจะเดินออกมาและแล้วประตูบ้านก็ได้ถูกเปิดออกดีเจที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมได้ออกมาด้วยความเป็นห่วงปาร์เกอร์ก็เดินไปรับทว่าเธอกลับมองเห็นว่าเท้าของดีเจนั้นไม่ติดพื้นนั่นก็เพราะว่าดีเจไม่ได้เดินออกมาร่างของเขาถูกเสียบจากด้านหลังเพื่อทำเป็นหุ่นเชิดหลอกล่อให้ปาร์เกอร์สนใจปาร์เกอร์ก็ได้แต่ร้องกรีดก่อนที่เหล็กแหลมจะทะลุร่างของดีเจนั่นทำให้ปาร์เกอร์รีบกลับมาที่รถมีรีก็ไม่รีรอสับเกียร์ถอยหลังเอารถออกแต่ด้วยความร้อนรนมิรีก็ขับไปได้ไม่ไกลรถไหลออกข้างทางจะติดลมล้อหมุนฟรีทำให้รถไม่สามารถไปต่อได้กลายเป็นเป้านิ่งให้เอโมเคลื่องก้อนหินใส่ทั้งสองเลยจำใจต้องคลานออกมาจากรถและสับตีนวิ่งหนีวิ่งวนกลับไปที่บ้านเข้าบ้านผ่านประตูหน้าวิ่งขึ้นบันไดไปที่ห้องของปาร์เกอร์และล็อกประตูเอาไว้อย่างแน่นหนามีรีก็ยันประตูเอาไว้เพราะรู้ว่าคนร้ายไล่ล่ามาแน่ๆส่วนปาร์เกอร์จะหาทางออกมันก็เหลือเพียงแค่หน้าต่างแหละตอนนี้คนร้ายกำลังกระแทกประตูมีรีพยายามฝืนเต็มที่จนเธอฉวยจังหวะในการฟาดประตูกลับไปทำให้คนร้ายกลิ้งหลุนตกบันไดทั้งสองเลือกที่จะหนีออกทางหน้าต่างพยายามหาทางลงไปในขณะที่ตั้งสติเดินย่องเบาอยู่บนคานไม้ในตอนนั้นมือปริศนาก็ได้โผล่พลาหน้าต่างกระแทกหน้ามีรีทำให้เธอเสียหลักตกจากชั้นสองปาร์เกอร์รำไห้กับการจากไปของมิรีตกลงไปแน่นิ่งร่างกายไม่ไหวติงก็น่าจะไม่รอดถึงแม้จะเป็นห่วงเพื่อนมากแค่ไหน ปาร์เกอร์ปีนขึ้นมาบนระเบียงเดินลงบันไดไปยังห้องครัวพยายามเปิดลิ้นชักเพื่อหามีดแต่อันแรกมันเป็นแค่ช้อนอันที่สองก็เป็นจานกว่าจะเจอมีดได้คนร้ายก็มาจิกหัวเธอได้พอดีปาร์เกอร์ไม่ทันจะหยิบมีดในลิ้นชักเลยคว้าลิ้นชักนี่แหละฟาดหัวมันโยนทั้งแก้วทั้งแจกันเพื่อรักษาระยะเมื่อเห็นว่าไอโม่กำลังล้มลงเธอก็คว้าโคมไฟเหวี่ยงใส่หน้ามันสุดแรงมือจนคนร้ายแน่นิ่งในขณะที่โล่งใจจู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากหน้าบ้านนั่นก็เพราะว่าคนร้ายมันยังมีอีกคนแถมในมือมันยังมีมีดอีกด้วยปาร์เกอร์เลยต้องล่าถอยคนร้ายอีกคนดูเป็นห่วงเพื่อนมันมากกว่าเปิดโอกาสให้ปาร์เกอร์ได้ไปช่วยเหลือมิรีมิรียังคงมีลมหายใจแต่ขาน่าจะหักสภาพย่ำแย่มิรีรู้ดีว่าถ้าปาร์เกอร์ยังมัวเป็นห่วงเธออาจจะไม่รอดกันทั้งคู่เลยขอให้ปาร์เกอร์หนีไปขอความช่วยเหลือปาร์เกอร์เองก็ไม่ได้หยิบกุญแจรถมาด้วยเลยนึกขึ้นได้ว่าเลียบแม่น้ำไปอีก2ไมล์มีบ้านของคุณเลออนที่เธอเคยไปวิ่งเล่นตอนเด็กในตอนนั้นคนร้ายถือมีดก็ได้ออกมาจากบ้านปาร์เกอร์เลยไปหลบซ่อนตัวในสวนพยายามใช้ต้นไม้เพื่อบังร่างกายแต่แล้วก็โดนจับได้เธอวิ่งหนีไปยังทะเลสาบคว้าไม้พายเพื่อตอบโต้เมื่อคนร้ายหลบไม้พายของเธอเธอก็ดันตัวแพออกห่างจากฝั่งเพื่อพายแพลอยตามน้ำไปยังบ้านของเลออนที่เธอรู้จักแต่แล้วบนเรือที่แสนเงียบงันเธอกลับได้ยินเสียงลมหายใจของอีกหนึ่งชีวิตนั่นก็เพราะว่ามีคนร้ายอีกคนซ่อนตัวอยู่ใต้แพแถมมันยังแทงเธอจากด้านล่างเธอที่ไม่ทันระวังตัวก็โดนแทงเข้าที่ฝ่ามือเธอเลยจำใจต้องโดดน้ำที่หนาวเหน็บในยามวิกาลเช่นนี้เพื่อไปหาแสงไฟบ้านคุณเลออนเมื่อขึ้นฝั่งมาได้ก็ตะเกียกตะกายด้วยความอ่อนแรงตัดภาพที่บ้านมิรีพยายามลุกฝืนทนแบกขาที่หักไปยังห้องครัวหยิบหาอุปกรณ์เพื่อดามขาตัวเองส่วนปาร์เกอร์ก็ได้มาถึงบ้านคุณเลออนแต่เคาะประตูคุณเลออนก็ไม่ตอบเพราะนี่มันก็ดึกมากแล้วคุณเลออนน่าจะหลับเธอเห็นไกลๆว่าคนร้ายกำลังวิ่งตามมาเธอเลยต้องใช้แรงจากมือทั้งสองข้างถึงแม้มือข้างหนึ่งจะบาดเจ็บแต่ก็ต้องดันหน้าต่างเพื่อบุกเข้าไปเมื่อบุกเข้าไปยามวิกาลแบบนี้คุณเลออนเลยชักปืนมาขู่ว่ายกมือขึ้นแกเป็นใครต้องการอะไรนับถึง3ถ้าไม่ออกจากบ้านกูกูยิงแน่เธอเลยรีบอธิบายคุณปาร์เกอร์จำฉันได้ไหมตอนเด็กๆฉันเคยมาเล่นกับคาร์ลี่ลูกสาวคุณฉันเองค่ะปาร์เกอร์จนคุณเลออนจำได้ว่าเธอคือลูกสาวของมิรันดาเลยยอมหยุดเล็งแล้วถามว่าเธอต้องการอะไรปาร์เกอร์บอกว่ามีคนไล่ฆ่าเธอต้องการความช่วยเหลือโทรหาตำรวจนะคะคุณเลออนก็ตอบว่าก็ได้ก็ได้เข้ามาก่อนทันทีที่คุณเลออนได้หันหลังกลับไปคนร้ายก็พุ่งกระโจนเข้ามาปาดคอเขาอย่างไม่ทันตั้งตัวใบมีดเดียวก็ทำให้คุณเลออนไปหวันปาร์เกอร์เห็นท่าไม่ดีต้องรีบวิ่งหนีเสียก่อนคนร้ายก็คว้าปืนจากคุณเลออนไล่ล่าตามเธอปาร์เกอร์หนีออกทางหน้าต่างทางเดินที่เธอเข้ามาในส่วนมิรีเธอก็ใช้มีดหั่นขนมปังไฟฟ้าเพื่อหั่นไม้มาดามขาตัวเองใช้แรปอาหารมาพันเพื่อพยุงขาที่หักโดยที่เธอก็ไม่สังเกตเลยว่าคนร้ายที่นอนแน่นิ่งในห้องครัวมันยังมีลมหายใจ ทันทีที่มันฟื้นก็วิ่งไล่ล่าตัวเธอมิรีดิ้นรนตะเกียกตะกายพยายามคำหาอาวุธที่ตกอยู่บนพื้นจนได้เจอกับมีดและก็ไม่รีรอที่จะกวาดมือหันไปเหลียวหลังใบมีดปักไปที่คอของคนร้ายจนครั้งนี้แน่ใจแน่ๆว่ามันไม่มีลมหายใจอีกต่อไปในส่วนปาร์เกอร์ที่ออกมาจากบ้านของคุณเลออนได้เธอก็ใช้ป่าที่มืดมิดในการแฝงกายซ่อนตัวแต่ก็ไม่วายที่คนร้ายจะพบเจอโชคยังดีที่เธอเห็นถนนอยู่ไม่ไกลบ่งบอกว่านี่เป็นทางออกคนร้ายเข้ามาขยุมหัวเธอปาร์เกอร์ก็สอกกลับแถมต่อยมันก่อนจะคว้าท่อนไม้ที่อยู่แถวนั้นฟาดจนมันนอนแน่นิ่งก็เป็นจังหวะบังเอิญที่มีรถขับผ่านมาพอดีปาร์เกอร์เข้าไปขอความช่วยเหลือแต่คนในรถก็กังวลและถามว่าหน้ากากเธออยู่ไหนมีหน้ากากหรือเปล่าปาร์เกอร์ก็ตอบว่าไม่มีคุณผู้หญิงเลยยื่นหน้ากากให้แก่เธอก่อนจะปลดล็อกประตูให้เธอขึ้นรถมาโดยที่หารู้ไหมว่าหน้ากากนั้นจะทำให้เธอหมดสติลงไปรู้ตัวอีกทีก็โดนลากกลับมาที่บ้านซึ่งมิรีก็สังเกตเห็นว่ามีรถปริศนาขับกลับมาอีกแล้วเธอก็ได้รีบซ่อนตัวเราจะรู้ว่าคุณนายที่มาให้หน้ากากกับปาร์เกอร์นั้นเป็นภรรยาของคนร้ายที่นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนแถมมันยังไม่ตายอีกด้วยเมื่อคุณนายเข้ามาในบ้านได้ก็ถามสามีว่าลูกชายเราอยู่ไหนสามีบอกว่าเดี๋ยวตนไปดูเองปล่อยไปให้ภรรยาที่สวมแมสและถุงมือมาตรวจโควิดให้กับปาร์เกอร์ใช้ก้านสำลีแหย่เข้าไปในจมูกและเอามาตรวจสอบซึ่งนั่นก็ทำให้ปาร์เกอร์ฟื้นคืนสติซึ่งเมื่อแม่ผู้นี้รู้ว่าลูกชายโดนมีดปักที่คอตายก็ร่ำไห้เสียใจอวดครวญจนสามีผู้นี้ต้องเข้ามากอดมีรีที่ซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะก็พยายามทำตัวให้นิ่งและเงียบมากที่สุดสามีที่ยอมเปิดหน้ากากก็ได้มาคุยกับปาร์เกอร์ว่าแกฆ่าลูกชายฉันและอีกคนในงานปาร์ตี้ปาร์เกอร์ที่ยังงงงวยก็ถามว่าลูกชายแกคนไหนพ่อคนนี้ก็บอกว่าเบนจี้ไงหนุ่มที่แกจูบในปาร์ตี้แกโพสต์วิดีโอนั้นลง IG จำไม่ได้หรือไงที่เขียนแคปชั่นไว้ว่า #ปาร์ตี้โลกอวสาน #ช่างแม่ง #โควิดแล้วก็ได้เวลาที่สองสามีภรรยาคู่นี้จะมาล้างแค้นให้กับลูกชายที่อยู่ในวิดีโอนั่นคือเบนจี้ที่ปาร์เกอร์ได้ไปจูบในงานปาร์ตี้แกจะได้รับรู้ความรู้สึกคนใกล้ตายมันเป็นยังไงผลมันก็ชัดเจนนั่นก็เพราะว่าผลตรวจของปาร์เกอร์เป็น2ขีดนางติดโควิดแค่นางไม่มีอาการนางเป็นตัวแพร่เชื้อสามีผู้นี้ได้บอกว่าเขาได้ไล่ตามสืบมาแล้วว่าปาร์เกอร์ได้รับเชื้อมาจากไทเลอร์ซึ่งเราก็ปาดคอเขาไปเรียบร้อยแล้วปาร์เกอร์ก็นำเชื้อไปสู่ลูกชายเขาในตอนนั้นที่สองสามีภรรยากำลังล้างแค้นให้กับลูกชายมีรีก็รีบคว้าหาแล็ปท็อปเพื่อติดต่อไปยังตำรวจ Wi-Fi ในบ้านยังคงทำงานจากเราเตอร์ที่ยังกระพริบไฟ ผู้เป็นพ่อได้คว้าถุงมาคลุมหัวของปาร์เกอร์เพื่อให้ปาร์เกอร์รับรู้ถึงความทุกข์ร้อนทรมานกับการขาดอากาศหายใจแต่ก็ยังไม่ให้ตายในคราเดียวยังคงหลงเหลือลมหายใจให้เธอเพียงแค่ริบหรี่และสอบสวนตอกย้ำความผิดเธอว่าด้วยความไม่ระวังตัวของเธอนั้นทำให้เบนจี้ต้องตายปาร์เกอร์พยายามโต้เถียงว่าฉันไม่ได้เป็นโควิดแต่แล้วก็โต้เถียงไม่ขึ้นเพราะหลักฐานผลตรวจมันชัดเจนผลแกเป็นบวกนี่เป็นความผิดของปาร์เกอร์อย่างเลี่ยงไม่ได้พ่ออยากจะตบหน้าปาร์เกอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ภรรยาก็เตือนว่าคุณลืมใส่แมสทำให้ผู้เป็นพ่อคนนี้รีบคว้าหาแมสจนไปเห็นว่าไฟเราเตอร์ Wi-Fi มันยังคงทำงานอยู่ตอนเข้ามาผมปิดมันแล้วต้องมีคนแอบไปเปิดมันซึ่งนั่นก็คือมิรีที่พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือเมื่อติดต่อหาตำรวจลำบากเธอเลยส่งข้อความไปหาพ่อแทนบาร์เกอร์ยังคงไม่สลดใจว่างานปาร์ตี้ใครๆก็ไปกันใครจะไปรู้เล่าว่าฉันจะเป็นตัวแพร่เชื้อลูกชายคุณก็มาจูบกับฉันเองเราต่างคนต่างแค่สนุกบาร์เกอร์ได้มองเห็นว่าเพื่อนสาวได้ส่งซิกมาทำให้เธอเริ่มพูดพล่ามเพื่อถ่วงเวลาในขณะที่สองสามีภรรยาโทษเธอในความผิดที่ทำให้ลูกชายอย่างเบนจี้ต้องตายตอนนั้นแม่พยายามเถียงเรื่องเหตุผลว่าเหตุใดเราควรต้องระวังตัวทำไมเราต้องกักตัวบาร์เกอร์ก็โต้เถียงว่าทำไมต้องทำเพื่อนฉันด้วยมิรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คุณผู้หญิงเลยบอกกล่าวว่าแกไม่ทำตามกฎไงกรมสาธารณสุขบ่งชี้ชัดว่าเราต้องกักตัวคนเดียวแต่แกก็ลากเพื่อนมาด้วยซึ่งคุณนายได้อธิบายถึงหลักการว่าการกักตัวเป็นเช่นไรในตอนนั้นมิรีก็แอบเดินมาจากด้านหลังคว้าแจกันฟาดใส่หัวคุณนายทำให้ทั้งสองสาวได้ลุกหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ส่วนตัวสามีที่อยู่รอบบ้านก็เดินมาเห็นจุดที่มิรีตกลงมาไม่เจอร่างมิรีก็เริ่มเป็นห่วงภรรยาเลยตะโกนเรียกว่าพาเมล่าคุณโอเคหรือเปล่าและภรรยาก็ไม่ตอบเสียงเข้ามาทำให้เขาเริ่มเป็นกังวลหรือว่ายายนั่นจะรอดไปช่วยเพื่อนมันได้วะเขาเลยเดินกลับเข้ามาในห้องเห็นของกวางตกลงอยู่บนพื้นจากการต่อสู้รอบก่อนแถมรอยเลือดกระจัดกระจายก็คาดคิดว่าน่าจะเป็นเลือดของมิรีโดยที่เขาไม่ทันระวังตัวว่าใต้โต๊ะได้มีใบมีดตัดขนมปังไฟฟ้าที่อยู่ในมือมิรีมาเลื่อยขาของเขาไปทำให้เขาพลาดท่าเสียทีพยุงตัวไม่ได้และหกล้มฟาดใส่เขากวางที่วางอยู่ท้ายที่สุดสองสาวก็ตะเกียกตะกายพยุงกันและกันจนมาถึงโรงนาเพราะจำได้ว่าในนี้มีรถทำสวนอยู่ปาร์เกอร์จะไปหยิบกุญแจรวมถึงเปิดประตูให้แต่ทันทีที่เปิดประตูโรงนาได้ขวานอันเบอร์เรอร์ก็ได้ลอยมาเพราะว่าคุณนายยังไม่ตายเธอพยายามจะล้างแค้นให้กับลูกๆทั้งสองคนรวมถึงสามีของตนมีรีเห็นท่าไม่ดีเลยตะเกียกตะกายขาที่หักลงมาช่วยเพื่อนตอนนี้ปาร์เกอร์กำลังย่ำแย่นอนกองอยู่กับถังน้ำมันปาร์เกอร์พยายามใช้ถังน้ำมันเพื่อปัดป้องกับขวานที่เคลี้ยงใส่จนถังน้ำมันแตกแม่ผู้นี้โมโหโกรธาแกฆ่าลูกฉันแกฆ่าเบนจี้แกทำให้ผัวกูต้องตายแต่แล้วปาร์เกอร์กลับดึงสติและใช้เท้าถีบคุณนายจนคุณนายที่ขึ้นคร่อมอยู่กลิ้งดุลุนอย่างลูกขนุน ปาร์เกอร์ก็ตะโกนบอกแล้วว่าฉันขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ แล้วปาร์เกอร์ก็บอกเพื่อนสาวว่าหยิบไฟแช็กมา มิรีที่มีไหวพริบรวดเร็ว ก็คว้าไฟแช็กมาจุดร่างคุณนายที่แปดเปื้อนไปด้วยน้ำมัน จนคุณนายโดนเผาทั้งเป็น ร้องดิ้นโวยวายวิ่งหนีออกไป พยายามดับไฟ แต่ไฟนั้นก็คลอกคุณนาย จนไม่เหลือเขาอีกต่อไป สุดท้ายก็เหลือสองสาวที่ดิ้นรนออกมาได้ และแล้วพวกเราก็จะได้เห็นว่าตำรวจได้เข้ามาช่วยเหลือในตอนจบ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังที่สะท้อนอีกมุมอันตรายของโควิด ซึ่งทุกคนต่างหวาดกลัวมันในเมื่อหลายปีก่อน ผมเองก็เคยได้รับเชื้อ แต่ก็ได้รับการรักษาจนรอดมาได้ หวังว่าทุกคนจะจดจำยุคที่เลวร้ายที่สุดของโลกใบนี้ ยุคที่ผู้คนหวาดกลัวการแพร่ระบาด และอยากฝากฝังคนดูพวกเราทุกคน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.0 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย